ลิเดียโพสต์แบบนี้ทันที หลังแมทธิวดีนสามีโดนชาวเน็ตคุกคาม กลายเป็นกระแสไวรัลสนั่นโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวกับภาพของหนุ่มแมทธิวดีน สามีนักร้องสาวลิเดียศรัณย์รัชต์ที่ทำหน้าที่พิธีกรบนเวที Miss Grand International 2022 ได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีข้อบกพร่อง แต่เป็นที่น่าสนอกสนใจของเหล่าแฟนนางงามนานาประเทศ คือออร่าความหล่อของแมทธิวเป็นคุณพ่อลูกสามที่หล่อตะลึงตาแตกกวาดคำชมถล่มทลายแต่ไม่วายกลับดราม่าขึ้นเบาๆ หลังมีคนนำภาพของแมทธิวไปโพสต์ พร้อมกับใส่ข้อความในเชิงคุกคาม หลายคนก็มองว่าไม่ควร ไม่เหมาะสม เพราะไม่ว่าจะเพศไหนก็ไม่ควรโดนเรื่องแบบนี้ ในขณะที่ลิเดียรับทราบเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้ว และมีการแชร์โพสต์ผ่าน IG Story พร้อมระบุว่า Soft Power และยังได้โพสต์ภาพคู่กับสามี พร้อมกับลูกคนที่ 3 พร้อมกับแคปชั่นว่า มงต้องลงแล้วล่ะ #คนอวดหลัว 2022 งานนี้เพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์ให้รัวๆ ทั้งยังอดแซวไม่ได้ว่า คนนี้สิมงตัวจริง อีแม่ได้พิธีกรเฉยเลย โครงการแม่เดียชนะเป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ